นี่ฮะ เห็นไหมบรรยากาศ ข้างล่าง rooftop นี่นะ เมืองเมลเบิร์นเมลเบิร์น นี่เป็นไชน่าทาวน์เห็นไหม นี่
เอาหน้าแทนแล้วกันนะ
สวัสดีเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลา5โมงเท่าไหร่นะคะอ๋อ
38ค่ะ
5โมง38ค่ะ เราอยู่ที่ไหนกันคะ
หากจะหยุดเวลา
ฮะ
top ค่ะ
rooftop โอ้โหแข่งกันกินอย่างอร่อยอร่อย
ที่ฉันและเธอได้เจอ อดีตที่ผ่านมานาน
นี่แปลว่าหลังคา
roof แปลว่าหลังคา top แปลว่าข้างบน
บนหลังคา
rooftop บนหลังคา หรือถ้าแปลดีๆก็คือชั้นดาดฟ้านั่นเอง
และรักเราก็ยังเหมือนเดิม อยู่อย่างนี้มา
นี่เราทำอะไรกันน้องอ๋อ
เรากำลังกินน้ำเก๊กฮวย
รักเธอมากและรักของเรา
ค่ะที่นี่เรียนจบ2ใบแล้วนะกลับไทยไปก็ตั้งใจนะทำอะไรโชคดีโชคดีเจอกันจ้า
อยากให้เธอได้ร้อง เวลาที่ใกล้
พร้อมนะครับสำหรับการเริ่มต้นในงานรับปริญญาน้องอ๋อก่อน เป็นการเริ่มต้นที่ดี เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องเริ่มต้นดีๆขอให้น้องอ๋อมีความสุขความเจริญ <laughs> ลาภยศสรรเสริญ มาพร้อมเพรียง นะครับ
อยากให้เธอได้รู้
ขอเรียนจบและดีใจด้วยนะคะ ขอให้ได้งานดีๆทำแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่าเพิ่ง จากกันไกลแล้วใครกันเรา ที่จะเรา
ยินดีด้วยจบแล้ว เก่งโคตรขอบคุณที่ช่วย ยังไงก็ภายภาคหน้าขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน ขอบคุณครับ
ใจเอาพ่อใหญ่มาด้วย งานนี้ก็คือความสำเร็จของลูก ใครๆก็ชอบใช่ไหมแม่ก็ชื่นใจ เนาะ
หรือมันทำ
จ้าดีใจด้วยกับหลาน
วันหนึ่งจน
รักเราก็ยัง
ต้องจากกันไกลแล้ว ใครกันเล่าที่เฝ้าพนพนม
มาเมลเบิ
ดูไว้นะ
อ่ะกล้องสามพร้อมแล้วใช่ไหมคะ โอเคได้ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอ๋อพี่ดีมเองนะคะ เราก็ได้รู้จักกันมานานแสนนาน พี่ก็หวังว่าน้องจะเติบโตขึ้นน้อยไปกว่านี้ ทีนี้เนี่ยกลับไปเมืองไทยก็ขอให้ตั้งใจหางานทำให้ดีทำสิ่งที่ตัวเองรัก และทำให้ดีที่สุด มีอะไรก็ติดต่อกันได้ แล้วเราจะเจอกันในโอกาสหน้าเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
29
วันนี้วันที่ 29 เดือนสิงหาใช่ไหม เกิดมาอายุ 54 ปีใช่ไหม มีความภูมิใจเมื่อปี 2005 254 ครั้งแรกเมื่อลูกสาวรับปริญญาตรี
อ๋อ
ก็มีวันนี้อีกวันหนึ่งเป็นภูมิใจ
ภูมิใจมาตั้งแต่วันที่ 12 แล้วค่ะ
ก็รอคอยมาเนาะ แม่รอคอยมาวันนี้แม่ก็มีความดีใจแล้ว
ยายหลอกตาร้องไห้ทำไม อ๋อ หอมแดง
โตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะลูกอันนี้ก็ภูมิใจในตัวหนูมาก